ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะผมวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับ วิธีการตัดต่อโซ่นะครับผมวิธีการตัดต่อโซ่ของ เลื่อยนะครับผมของเลื่อยยนต์นะครับนี่นะครับผม ของเลื่อย โซ่นะครับโซ่เลื่อยไม้นะครับ ขนาดเล็กนะครับผมอันนี้เป็นโซ่ขนาดกลางนะครับ เป็นโซ่ขนาดกลางนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ว่าตัดต่อยังไงนะครับ อันนั้นผมไม่มีตัวข้อต่อนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมมีนะครับ ตัวนั้นมันเป็นขนาดเล็กนะครับ อันนี้ขนาดกลาง โอเค ไปดูกันเลยนะครับ ผมจะถอดโซ่ออกก่อนนะครับผมใช้ประแจเบอร์ 13 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว T เบอร์ 13 นะครับ 13หรือเปล่าหรือ14 2ทดสอบดูก่อน หมุนได้ครับ 4 ขั้นตอนแรกนะครับผมก็ถอดโซ่ออกก่อนนะครับผม นี่ร้อนๆเลยครับ เพิ่งตัดฟืนมานะครับผม ตัวนี้ ใช้ตัดฟืนนะครับผม นี่นะครับโอ้ สุดยอด มุนอุยปุยเลยนะครับ เลื่อยนี้เมื่อวาน น่าจะเมื่อวานนะครับเมื่อวานมา ซ่อมกับผมนะครับ ซ่อมน้ำมันนะครับเมื่อวาน แบบร้อนนะครับผม ร้อนมากเลยนะครับ นะครับ แบบร้อนมากเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมเก็บตัวนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะหายนะครับ นี่นะครับตัวต่อโซ่นะครับผม อันละ20 บาทนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผม จะตัดนะครับผมเอาออกข้อหนึ่งนะครับ ก็จะตัดตรงไหนดีนะครับ ใช้เป็นลูกหมูนะครับผม เจีย หัวที่เป็นหมุดนะครับออกนะครับผม เดี๋ยวมันก็จะหลุดออกเองนะครับ เจียหมุดออกนะครับ ปกติจะหลุดออกเองนะครับ ออกแล้วนะผม นี่นะครับผม คือจะเอาออกข้อหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ออกแล้วนะครับเราตัดตัวนี้ออกแล้วนะครับผม ตัวนี้เราจะต้องเอาตัวใหม่มาแทนนะครับแต่ว่าเราจะเอาออกข้อหนึ่งก็คือเอาตัวนี้ออกนะครับผม ข้อหนึ่งกับตัวนี้นะครับผม ออกเลยนะครับผม นี่นะครับผมหลุดแล้วนะครับ โอเคนะครับ สรุปแล้วนะครับ เราต้องตัดออก2เราต้องเจียออก2ล็อกนะครับผม เพราะว่าเราจะเอาออกข้อเดียวนะครับอีกข้อหนึ่งจะเป็นตัวต่อนะครับผม นี่นะครับพอเราเอาออกเสร็จแล้วเราก็จับคู่กันนะครับ จะมีตัวต่ออยู่ ครับ นี่ ตัวนี้จะพอดีนะครับผม พอดีเลยนะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับ ใส่อย่างนี้นะครับผม ไม่ใช่ผิดข้าง ต้องใส่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งให้ ฝั่งหน้าเรียบมันอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับผมข้างบน นี่นะครับ ก็จะเป็น ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ตัวนี้ลงไปครับ นี่นะครับ เสร็จ นี่นะครับผมตัวรอง ตีเลยครับ ตีให้มันบานนะครับผม บานถ้าหัวมันบานมันก็จะไม่หลุดนะครับ ตีลง นะครับ ข้างหนึ่ง นี่นะครับผม แล้วก็ขยับดูด้วยนะครับผมให้มันให้ตัวได้นะครับผม นี่ก็คือไม่หลุดแล้วครับไม่หลุดแล้วนะครับได้แล้วครับผม โอเคใช้เวลาไม่นานนะครับใช้เวลาไม่นาน โอเคครับคลิปนี้ก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาความรู้มาฝากเรื่อยๆนะครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ